เที่ยวนครปฐมปลอดภัยห่างไกลโควิด สิบเก้า ปอที่หนึ่ง ปอปฏิบัติ กินร้อนช้อนใครช้อนมัน ล้างมือกันให้ติดเป็นนิสัย เพิ่มความมั่นใจด้วยการใช้แอลกอฮอล์
ในส่วนพนักงานของเรานะครับ ทางร้านจะให้พนักงานสวมแมสทุกครั้งขณะปฏิบัติหน้าที่ โต๊ะหรือเก้าอี้ที่ลูกค้ามานั่งนะครับ พนักงานจะมีสเปรย์ฆ่าเชื้อสำหรับทำความสะอาดเวลาลูกค้าก่อนและหลังใช้บริการ ปฏิบัติ กินร้อน ช้อนเรา ล้างมือ ใช้แอลกอฮอล์
เคร่งครัดแต่ไม่เคร่งขรึม ยิ้มให้กันถึงไม่เห็นหน้าแต่แววตามันฟ้อง ปอที่สอง ปอปฏิเสธ ไม่กอด ไม่ใกล้ ไม่ใช้ของส่วนตัวร่วมกัน
ปฏิเสธไม่กอดรักษาระยะห่างค่ะ
ปอที่สาม ปอปฏิรูป New Normal เปลี่ยนเพื่อไปต่อ โดยลดการออกนอกบ้าน วันไหนว่างก็ทำงานที่บ้าน ลดการติดเชื้อ ไม่ต้องกลัวเบื่อ เพราะมีเพื่อนมากมาย
Work from home.
อาชีพเดียวอาจไม่พอ ไม่ต้องรีรอ สร้างอาชีพเสริมได้เลย
เปิดร้านขายน้ำปั่นอยู่ที่จังหวัดนครปฐมค่ะ ทางร้านจะหลีกเลี่ยงการใช้เงินสดค่ะ ก็คือทางเราจะมีทางเลือกให้ลูกค้าก็คือสามารถจ่ายเงินสดได้ หรือถ้าลูกค้าท่านไหนที่ไม่ต้องการจ่ายเงินสด เราก็จะมีการจ่ายผ่านแอปให้อะค่ะ ตอนนี้คือจังหวัดของเราอะค่ะ ปลอดภัยมีมาตรการการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับเกี่ยวกับโควิดอะค่ะ ก็คือทุกร้านเนี่ยจะใส่แมสแล้วก็รักษาระยะห่าง แล้วก็มีการวางเจลแอลกอฮอล์ไว้อะค่ะ ก็คือทุกคนสามารถมาเที่ยวได้อย่างปลอดภัยนะคะ
เว้นระยะห่างเพิ่มระยะห่วง ยืดอกพกแมสเพื่อตัวเราและเพื่อนร่วมโลก
Wear a mask.
แจ๋ว มาใกล้ชิดกันแบบห่างๆ มาลดช่องว่างในหัวใจ มาเที่ยวนครปฐมปลอดภัย ห่างไกลโควิด สิบเก้า อย่าลืมสามปอนะคะ